ฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรกัน สวัสดีค่ะ เร็ว มาแล้วค่ะ มาแล้ว อุ๊ย อุ๊ย เบาๆ นะลูก เบาๆ เบาๆ ยายเจ็บนะ เบาๆ นะ ยายเจ็บนะ เอ้า อ้วน อ้วนทำไมไม่วิ่งลูก อ้วนทำไมไม่วิ่ง วิ่ง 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 เอา วิ่ง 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 น่ะ อ้วน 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 อ้วนบ่น เอา วิ่ง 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 ยายรักลูก ยายรัก ข้าวเหนียวยาย ยายเจ็บ โอ้ ถึงแล้วลูก ถึงแล้ว เออ ถึงแล้วลูก ถึงแล้ว มา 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 มาวิ่งกันเร็ว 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 เออ เออ บ่น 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 วิ่ง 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 อ่ะ วิ่ง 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 เร็ว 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 เออ แม่สวยวิ่งเก่งจังเลยลูก ไป ไป ไปวิ่ง ไม่ต้องพายาย ไม่ต้องให้ยายพาวิ่ง วิ่งเลย อืด สวย เอ้ย สาก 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 อย่าไปเหยียบตรงนั้นลูก มานี่เร็ว มันเจ็บขาเร็ว มา ออกมา แม่สวย ออกมาเร็ว วันนี้อากาศก็เย็นนะ มาเร็วๆ ไป ไป อย่าไปนอนตรงนั้น มาหลังบ้าน ไป ไป ยายทำกับข้าวให้กินเร็ว ใครเป็นคนเอาม้าตายายมากัด ฮะ แหม ดูสิน่ะ ยังไม่ได้ไปซื้อมาคืนตายายเลย ตาย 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 เอา ไม่ไปหลังบ้านเหรอ หืม เอ้า มีการเข้าไปแอบ แอบแล้วเขาไม่ตามเหรอลูก เขาไม่เล่นแล้ว เจ้า เจ้าไม่เล่นละ <laughs> เอาเล่นกับสากเร็วๆ เล่นกับพี่สาก เออ ไปเล่นกับพี่สากไป พี่สากไปวิ่ง ไปวิ่ง จะได้ผอมๆ ลูก ไปพี่สากไปวิ่งเร็ว แม่สวย แม่สวยวิ่งหน่อยเร็ว เอาวิ่งให้ดูเลยลูก เอาวิ่ง วิ่ง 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 ออกกำลังกายให้ดูที่เร็วๆ เช้าๆ เร็ว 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 วิ่ง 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 อย่านอนนะ อย่านอนนะ มันเปื้อนนะลูก มาเร็ว มันเปียก หมอกมันแรงลูก มาเร็วๆ